ทีมข่าวคมชัดลึกทีวีใช้โดรนค่อยๆบินขึ้นไปถ่ายภาพมุมสูงทางอากาศบริเวณโดยรอบตึก7ชั้นทั้งสองหลังนี้ทำให้เห็นว่าแทบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นแคมป์คนงานก่อสร้างก็ไม่มีใครอยู่แล้วเพราะเก็บของหนีไปตั้งแต่วันแรกที่ตึกทรุดตัวและไม่มีใครสามารถเข้าไปใกล้ตึกทั้งสองหลังนี้ได้เลยนะครับสังกะสีที่ล้อมรอบตึกอยู่นี้มีทางเข้า3ทางคือด้านหน้าและด้านข้างแต่ก็มีกุญแจล็อกเอาไว้แน่นหนาตามสังกะสีจะเห็นว่ามีกระดาษสีขาวๆแปะอยู่เป็นระยะนั่นคือเอกสารสั่งระงับการสร้างอาคารของเทศบาลคูคตและการประกาศเป็นพื้นที่อันตราย ผ่านไป 48 ชั่วโมงที่ตึกด้านขวาเกิดการทรุดตัวลงไปถึง 3 เมตรเอียง 6 องศาภาพถ่ายทางอากาศจากโดรนทำให้เห็นเลยนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆกับตึกที่ทรุดเอียงทั้งในด้านความปลอดภัยของผู้ที่อยู่โดยรอบอย่างหมู่บ้านภูมิรินทร์ราคาหลักล้านบาทหลังคาสีเหลืองๆด้านขวามือสุดแนวเดียวกับตึกที่ทรุดเอียงตอนนี้แต่ละบ้านก็ต้องเฝ้าระวังบางหลังย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวแล้วแม้แต่ถนนเส้นนี้ก็ไม่มีใครกล้าสัญจรผ่านเทศบาลคูคตจึงต้องตั้งเต็นท์สีขาวคอยเฝ้าสังเกตการตลอดเวลาแต่ห่างจากแนวรั้วสีแดงยังมีผู้คนพากันมาถ่ายภาพตึกเอียงเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบางคนก็เป็นผู้ที่คิดจะมาอยู่ในตึกนี้ ลานจอดรถเซียรังสิตก็ยังพอมีคนมาจอดรถบ้างแต่ก็บางตาเช่นเดียวกับลานจอดรถด้านซ้ายไม่มีรถคันไหนกล้ามาจอดใกล้ เราจะลงไปตรวจสอบบริเวณตึกทรุดในภาคพื้นดินกันบ้างครับ
ถ้ายึดตัวผมเป็นเสาหลักตั้งฉากกับพื้นดินจะเห็นการเอียงของตึกที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับทำให้ตอนนี้ทางเทศบาลคูคตและฝ่ายโยธาต้องมาเฝ้าสังเกตการดูการทรุดและเอียงเพิ่มนะครับแม้ว่าตอนนี้ดูจากทิศทางเนี่ยตึกจะเอียงไปยังอีกตึกหนึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่ตรวจพบสัญญาณการทรุดตัวเหมือนกันนะครับแต่ชาวบ้านที่อยู่ติดกันตรงนี้ห่างไปเพียง100 เมตรตอนนี้ต้องจัดเวรยามมาเฝ้าระวังเพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเองครับ
ทีมข่าวเข้ามายังหมู่บ้านภูมิรินทร์เพื่อสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้านพบว่าบ้าน10หลังที่อยู่ในแนวเดียวกับอาคารที่ทรุดตัวเงียบเหงาบางบ้านก็ปิดตายย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวตามการประกาศเป็นพื้นที่อันตรายส่วนคนที่ยังอยู่ก็ต้องจัดเวรยามเฝ้าระวัง
อพยพออกไปบ้างเพราะกลัว อีกส่วนหนึ่งก็จะคอยเฝ้าระวังค่ะผลัดกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลางคืนก็คอย ระแวดระวังกันเองอะค่ะ
แม้ทิศทางของตึกขวามือจะทรุดเอียงไปหาอีกตึกหนึ่งไม่น่าจะมีทิศทางที่จะทรุดมาฝั่งหมู่บ้านภูมิรินทร์แต่อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มาเฝ้าสังเกตการณ์กับทีมข่าวก็อยากให้เจ้าของโครงการรีบตัดสินใจถึงแนวทางการจัดการกับตึกนี้ก่อนที่จะทรุดลงมา
ในกรณีนี้มันเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ตัววัสดุทั้งหลายเนี่ยมันตกมาไม่เป็นระบบระเบียบนะครับ ซึ่งมันทำให้มันตกกระทบปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกระเด็น ไปข้างๆได้นะครับซึ่งอาจจะคล้ายๆ เหมือนกับคล้ายๆระเบิดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันสามารถที่จะกระทบ บริเวณข้างๆได้ต่อให้อยู่ด้านหลังหรือด้านหน้าก็ตาม
2แนวทางที่วิศวกรรมสถานได้เสนอไปยังเจ้าของคือทุบตึกทิ้งกับดีดตึกขึ้นมาใหม่ยังไม่มีการตอบรับจากเจ้าของโครงการว่าจะเลือกใช้วิธีใดซึ่งวิศวกรรมสถานและฝ่ายโยธาก็ยืนยันว่าจะยังเฝ้าติดตามความคืบหน้าเพื่อความปลอดภัยของผู้คนในละแวกนี้
เขาตัดสินใจจะรื้อ หรือจะดีดอาคารก็ตาม นะครับ ก็คงจะต้อง วิศวกรที่เสนอตนเข้ามารับงานนี้เนี่ยนะครับ จะต้องทำแผนนะในการรื้อถอน ถ้าไม่รื้อถอนจะดีดก็ต้องทำแผนนะแล้วส่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องภาครัฐตรวจสอบดู
2วันเต็มที่อาคารขวามือเกิดการทรุดตัวทีมข่าวคมชัดลึกทีวีเดินสำรวจโดยรอบและใช้โดรนบินถ่ายภาพมุมสูงก็พบว่าตัวอาคารมีการทรุดตัวลงเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยผนังอาคารเป็นรอยร้าวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนครับว่าความปลอดภัยของคนที่อยู่ในละแวกนี้ยังไม่มีใครยืนยันได้จนกว่าจะมีการตัดสินใจของเจ้าของโครงการและเร่งดำเนินการวิธีใดวิธีหนึ่งในการจัดการกับตึกทรุดเอียงนี้สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพพชรประพลพุ่มประพันธ์รายงาน